ปัจจัยปัจจัยปัจจัยเมื่อนานไปข้าเหมือนขยะ ไม่ยิ่งข่มเหงหัวใจ จิกใช้เหมือนทาสเลยนะ ก็ม็อบละกันเถอะป้าจายสู้ตายแบบเสียสละ จำหลัก กันไว้เลยนะ จำหลักกันไว้เลยนะเพื่อชัยชนะ ต้องอารยะขัดขืน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องหมู่เฮาที่เป็นผัวทั้งหลาย หมู่เฮามีหน้าที่เป็นผัวใช่ไม่ใช่
แม่นละ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเราต้องรวมตัวกันบ่ฮื้อหมู่เมียทรราชเนี่ยมันมาใช้อำนาจโดยมิชอบกับเรา
ไม่ได้อย่างไร
พ่อแม่พี่น้องเราเป็นผัวเราต้องเป็นช้างเท้าหน้า
เมียก็เป็นงวงจังนำหน้าจังแม่นก่อ
ปากแก้วแมว แต่เป็นแต่กะ
แม่นละแม่นละ
พ่อแม่พี่น้องประเดี๋ยวเนี่ยเฮาบ่ได้เงี้ยอย่างเงี้ยอย่างสักอย่างแล้ว
มันยากอย่างนะ
จริงไม่จริง
จริง
พ่อแม่พี่น้อง
แต่แม่นละแม่นละ
เฮาจะบ่ยอมให้เมียทรราชมาใช้อำนาจข่มขู่ด่าว่าชี้หน้าเราอีกต่อไป
ถูกต้อง
พ่อแม่พี่น้อง เราจะต้องสู้ สู้อย่างสงบ
โอ้ดักแซบ
สู้แบบอหิงสา เราจะเดินหน้าเพื่ออารยะขัดขืน
โอ้ยอะไรกัน
พ่อแม่พี่น้อง
ครับ
สู้ไม่สู้
โอ้
เราจะไม่ปฏิวัติแต่เราจะหยุดการใช้อำนาจของมันพ่อแม่พี่น้อง ต้องจำไว้เลยว่าเมียคือตีน เมียคือตีน
ผัวคือเกิบ
บอกแก้วแมว
ปัจจัยเป็นผัวนะคุณ ทารุณเกินไปแล้วล่ะ เพศเมียเป็นช้างเท้าหลัง อย่าหวังจะนำหน้านะจ๊ะ ก็ม็อบละกันเถอะป้อจา ขับไล่เมียไปเลยล่ะ จำหลักกันไว้เลยนะ จำหลัก กันไว้เลยนะเพื่อชัยชนะ ต้องอารยะขัดขืน
บะลอง ปิ้นว่าคิงมาโฮมก่อม็อบกับเปิ้นตีนี่กะออกมาบ่เดี๋ยวนี้ ถ้าคิงบ่ออกมาคิงโดนตีนลิ่นแน่ออกมาบ่เดี๋ยวนี้ไปปิกบ้าน ปิกบ้านบ่เดี๋ยวนี้
พ่อแม่พี่น้อง ไอ้หมูเมียทรราชมันใช้แผนล็อกตัวแกนนำของเราไปกักไว้ที่บ้านมันหนึ่งคนแล้วเราจะยอมมันไม่ได้ใช่ไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องใช่เราต้องใช้แผนดาวกระจายไปที่บ้านเมียของไอ้รองเพื่อที่จะกดดันให้มันปล่อยตัวแกนนำของเราออกมาเราจะเคลื่อนตัวแบบสงบโดยปราศจากอาวุธทุกชนิด
หมอกกงนี่ได้ก็ฮะ
บักแก้วแมว
สู้ตายก็ใจชาติกลัว รวมตัวประท้วงชนดะ ไม่เลิกไม่หนีไม่ถอย เต็มร้อยจนกว่าชนะ ก่อม็อบละกันเถอะก็จา สู้ตายเพื่ออิสระ จำหลัก กันไว้เลยนะ จำหลัก กันไว้เลยนะเพื่อชัยชนะ ต้องอารยะขัดขืน
หมู่เฮาผู้ปินแม่กูคุณเฮาจะปล่อยฮือไอ้กลุ่มโหกบฏล้อมโตกันเฮิมก้ามต่อไปบัดใดเฮาต้องใจแผนสลายการซุ่มนุมหือไวที่สุดโดยแผนเด็ดคือเอาของที่มันหมักมันสอบไปรอมัน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เราได้ข่าวมาว่าไอ้กลุ่มเมียทรราชเนี่ยจะใช้แผนจู่โจมเพื่อสลายการประชุมของเราเราต้องใจแข็งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กลัวหรือไม่กลัว
ไม่กลัว
สู้ไม่สู้
สู้
เฮ้ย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 มันเอาส้มมาขามขว้างเข้ามา
ส้มบะขามมาได้บะกลัวเฮาทนได้
อายแก้วแมวเหล่าขาวมินีเนออายสุ่มบะขามมิตีอายบ่าว
จ๋า หรือจ้า
เหล่าขาวมิตีน้องเพะมาหาน้องขาใจไว้วอยมาเพะมาเพะขาใจไว้วอยนะอาย
พ่อแม่พี่น้องผู้เป็นผัว เราจะต้องอดทนเพื่อศักดิ์ศรีใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
เราจะต้องสู้สู้ไม่สู้
ไม่สู้
สู้ไม่สู้
ไม่สู้ หัวอกลูกพ่อใจอย่างเฮา เราคือดวงตาภรรยาคือดวงใจบ่ต้องห่วงเรื่องศักดิ์ศรีถ้าได้กินเหล้าดีๆก็เป็นขี้ข้าเมียก่อนยอมนะเจี๊ย
บักแก้วแมว